ใครที่ตั้งค่ารับดาวแล้วไม่ได้ดาวนะครับ ให้เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็กดมาที่รูปบ้านนะครับ กดไปหน้าหลักของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงคลิปเรียวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คลิปที่เรามีนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่า ผมใส่คลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดถัดไปนะครับ เหมือนเราจะโพสต์นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ปิดอยู่นะครับ ก็จะไม่สามารถรับดาวได้นะครับ ทุกคนให้กดเปิดทุกครั้ง แล้วก็ให้กดตรงคำว่าสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้อยู่เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดแบ็กกลับนะครับ เสร็จแล้ว ทุกคนที่ใช้และไม่ใช้ Facebook การตั้งค่านะครับ ให้ไปตั้งนะครับ ให้เข้าไปนะครับ สาธารณะ ให้ไปติ๊กที่สาธารณะนะครับ ถ้าใครติ๊กอยู่ตรงเพื่อนหรือว่า